ทุกท่านนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะมาถึงเมืองฉงชิ่งนะครับซึ่งเป็นวัดไฉสัญเยะที่ดังที่สุดของในเมืองฉงชิ่งวัดนี้เนี่ยนะฮะชื่อวัดห้าร้อยองค์อรหันต์โหลฮั่นซื่อคนจีนเนี่ยนะฮะส่วนมากเนี่ยมาที่นี่เนี่ยนะฮะก็ส่วนมากเน้นเรื่องไหว้พระไฉสัญเยะนะครับที่ปัจจุบันนี้ที่เราเข้ามาในนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นสองข้างทางนี้นะฮะเป็นเกะสลักมาเมื่อสมัยราชวงศ์ซ่งซึ่งที่แกะออกมาเนี่ยนะฮะเป็นองค์อรหันต์นะฮะของในประเทศจีนแล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยนะครับวัดนี้เนี่ยนะฮะจะตั้งไว้อยู่ที่ตรงกลางเมืองของเมืองฉงชิ่งเลยนะครับที่ใกล้ๆกับถนนคนเดินเจียฟังไปแล้วก็บางที่เนี่ยนะครับเขาก็มาขอลูกขอเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็ขอกันที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ถึงขนาดไหนเนี่ยนะครับท่านเนี่ยนะฮะเราจะดูป้ายนี้นะครับป้ายนี้เนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่าขออะไรได้ทุกอย่างคนที่เนี่ยนะครับบ้านเขาเนี่ยนะลำบากหรือมีอะไรที่จะไปขอเนี่ยนะครับนะฮะได้มาแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็เพื่อขอบคุณเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำป้ายนะครับมาที่นี่นะฮะอย่างอันนี้เนี่ยนะฮะองค์นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าขอลูกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะทั้งหมดนะครับเป็นองค์อรหันต์ทั้งนั้นเลยเมื่อ หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับรัฐบาลจีนนะฮะเขาก็มอบให้นะนะเป็นแผ่นป้ายของที่วัตถุโบราณจะอยู่ที่นี่